สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็จะมาสรุป เอ่อ เลข เอ่อ ชุดเด่นชุดรองนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอาปากกาก่อน ปากกาสีแดง สองตัวบนสองตัวล่างและสามตัวนะคะ แอดก็จะสรุปในคลิปเดียวกันเหมือนเคยค่ะ อันนี้ก็เป็นกฎของ YouTube นะคะ แอดก็จะสรุปสองตัวล่างเลยนะคะ แอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาเปิดอันใหญ่ นี่นะคะ วันที่สองเดือนห้านะคะ หกเจ็ด สรุปสองตัวล่าง อันนี้เด่นนะคะเพื่อนๆ เด่นของเราเนี่ยเอามาจากเอามาจากนี่นะ เด่นก็ได้เอ่อเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชุดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชุดรองก็เจ็ดชุดนะคะ รองได้แปดห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์นะคะเพื่อนๆ เจ็ดชุดเหมือนกันค่ะ ลอง ที่เหลือก็คือเป็นกันทุนเลยนะคะเพื่อนๆ ชุดกันทุนเนาะ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าสาม ศูนย์สาม ซ้ำนะคะ เดี๋ยว สามสาม สี่สี่ แปดแปด เจ็ดเจ็ด และศูนย์ศูนย์นะคะ มันซ้ำเนาะ อันนี้แอดจะบอกว่าแอดได้เด่นสิบนะคะ เดี๋ยวนะ แอดเอาปากกาก่อนได้เด่นสิบล่างนะคะ สิบล่าง เด่นเจ็ดนะคะ รองหนึ่งเก้าแปด เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะว่าแอดมันจะแม่นไหม ที่แอดได้สูตรชนกันนะคะ จากสูตรของสำนักอื่นๆนะคะ ชนกัน แอดก็เลยวางเจ็ดนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆจะพิจารณาดูเนาะ ไปตรงกับใจเพื่อนๆไหม ต่อมาแอดก็จะสรุปชุดสองตัว เอ่อ สองตัวบนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ค่ะ สองตัวบนเดี๋ยวนะคะ แอดจะต้องบังไว้เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเนาะ สองตัวบนนะคะ เพื่อนๆ เห็นชัดไหม สองตัวบนของแอดก็เอามาจาก คลิปแรกนะคะ แอดก็จะได้ เดี๋ยวจะอ่านทวนนะคะ วันที่สองเดือนห้าหกเจ็ดนะคะเพื่อนๆ เด่นสองตัวบนนะคะ ได้ห้าศูนย์ ห้าสี่ แปดสี่ เก้าศูนย์ แปดศูนย์หกศูนย์ สองตัวรองห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด แปดหนึ่งแปดสอง แปดหกแปดเจ็ด ที่เหลือเป็นชุดกันทุนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหก เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์สองอ้าวเนี่ยซ้ำอีกแล้วเขียนนะแค่นี้ยังซ้ำเลยศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งสองสี่เจ็ดสองเอ้ยเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์สองสองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดนะคะเด่น เจ็ดแปดแปดชุดชุดรองนะคะ เพื่อนๆแคปหน้าจอเนาะ เมื่องวดที่แล้วหลุดแต่งวดก่อนเข้านะคะ งวดที่แล้วสองตัวล่างเข้า วางสับวางทั้ง เด่นทั้งรองตัวเดียวกัน วางซ้ำ เออแอดก็จะ เพื่อนๆแคปเนาะแอดก็จะสรุปสามตัวนะคะ ชุดสามตัวบน เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ชุดสามตัวบน นี่นะคะเพื่อนๆสามตัว เห็นชัดไหมเดี๋ยวเอาพวกนี้ออกจะได้มันจะเลอะตาไป อันนี้ก็จะเหลือสามตัวบนนะคะสามตัวบนก็เหมือนเดิมค่ะเอามาจากนี้นะคะ เพื่อนๆดูคลิปที่แล้วก็จะรู้นะคะก็มีโคโตดเนาะนี่แอดสรุป ชุดเด่นชุดรองชุดกันมาให้ จากสามสิบชุด แอดก็จะอ่านเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆใครมาดูคลิปแอดคงจะนึกว่าอีคนนี้นี่มันอะไรเนี่ยไม่ คือไม่รู้จะคุยอะไรนะคะมาแบ่งปันให้เฉยๆเนาะ ก็แอดก็ ลง YouTube ไว้กันแก้เหงาว่าง่าย แล้วก็เป็นคนชอบดูเลขค่ะเล่นด้วยแหละแต่ว่าไม่ได้เล่นชุดหนึ่งเยอะแยะตัวละห้าบาทสิบบาทนะคะแอดเล่นแก้เหงาไป อันนี้แอดก็สรุปให้นะคะ จาก สามสิบกว่าสำนักนะคะ จับเสร็จแล้วก็มาจับสามตัวให้นะคะ แล้วก็ หาหลักปักมาให้เลย เพื่อนๆก็พิจารณาดูเอาเนาะใช้วิจารณญาณในการดูแล้วก็ในการซื้อเอานะคะ แอดก็จะอ่านเลยนะคะชุดเด่นนะคะ วันที่สองเดือนห้าหกเจ็ดนะคะสรุปสามตัวบนนะคะ ก็มีห้าหกศูนย์ ห้าเก้าสี่ ห้าศูนย์สี่ ศูนย์เก้าสี่ ห้าเก้าศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์หกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดชุดนะคะชุดเด่น เจ็ดชุดค่ะต่อมาชุดรองนะคะ แปดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสี่ ห้าเก้าสอง ห้าหกสอง ห้าเก้าหก สองห้าศูนย์เจ็ดชุดเหมือนกันค่ะชุดรอง ที่เหลือก็จะเป็นชุดกันทุนหมดเลยนะคะเพื่อนๆจากสามสิบชุด ชุดกันทุนของแอดก็ หนึ่งศูนย์หก หนึ่งแปดหก หนึ่งเก้าศูนย์ หกแปดศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหก เจ็ดศูนย์สอง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งสองหก หนึ่งสองศูนย์ ศูนย์เก้าสอง ห้าสองหนึ่ง หกเก้าสองและ สองหกศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขที่แอดเอามาเนี่ย เอามาจับเนี่ยนะคะ มันก็จะมาจากอันนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำได้เนาะแอดจะใช้อันนี้เป็นหลักเลยเนี่ย เนี่ย เป็นหลักเลย นะคะ จากสามสิบ จากสามสิบสูตรเนี่ยชนกันแล้วนะคะมีหกมีเด่นหกห้าเก้าเนี่ย นะคะ แล้วก็ตัวรองแอดจับคู่เลยนะคะอันนี้จะไม่มาจะ อันนี้ยังไงก็ไม่มาในสามตัวบน ต้องมีในสามช่องสี่ช่องนี้ติดแน่นอนนะคะ เพื่อนๆก็คงเข้าใจเนาะเพราะแอดก็ลงให้ทุกครั้งเลย อันนี้ชุดกันทุนที่เหลือเอทั้งหมดนี่เท่าไหร่เดี๋ยวสิบสี่ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดชุดนะคะเพื่อนๆกันทุน เดี๋ยวแอดเขียนเด่นไว้ตรงนี้เลยนะ เด่น เด่นบนนะคะ หก เอาไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวนะ หกห้าเก้าค่ะ แอดว่าไม่หลุด ต้องติดบนหนึ่งตัวหกห้าเก้า เพื่อนดูเอานะ แอดก็สรุป แค่นี้นะคะเพื่อนๆคนไหนดูไม่ทันและจดไม่ทันก็ย้อนคลิปเอานะคะแล้วก็ดูเอา ก็ขอจบคลิปแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูและกดติดตามแอดค่ะ ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ